สวัสดีค่ะ มาพบกับออนนี่สาวใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าน้องออนจะไปส่งมอบเจ้าคันนี้ค่ะ เอ็ม จี สี่ ที่จังหวัดแพร่ค่ะ คันเนี้ยลูกค้า request มาว่าอยากได้สปอยเลอร์หลังไฟท้ายหลังแท้น้องออนจัดให้นะคะนี่นะคะน้องออนจะติดฟิล์มวีคู่ค่ะ ข้างหน้าเป็นเอ่อหกสิบข้างล่างเป็นแปดสิบค่ะ เดี๋ยวน้องออนจะพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบที่จังหวัดแพร่ค่ะพี่ๆค่ะเข้าว่าทางไปแพร่เนี่ยมีสถานีชาร์จตรงไหนมั่งไปกันเลยค่ะ ที่คันนี้ค่ะมาแวะชาร์จแบตนะคะจง ตรงจุดที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเป็นจุดแรกเดี๋ยวจุดที่สองนะคะน้องออนจะพาไปชม จะไปต่อกันที่จุดไหนของจังหวัดอะไรค่ะ และที่นี่ก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เย่เราก็มาถึงจุดชาร์จแบตเป็นจุดที่สองแล้วนะคะ จุดแรกเราจะแวะชาร์จกันที่นครสวรรค์ค่ะ หลังจากชาร์จเสร็จนะคะ เราจะนำน้องไปส่งให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดแพร่ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้น้องออนได้นำเจ้า เอ็ม จี สี่ ดี นะคะ สีดำมาส่งมอบให้กับคุณพี่จีค่ะ ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณพี่จีนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นรถแล้วตื่นเต้นไหมคะ สวยถูกใจไหม
ครับ โอ้สวยมากครับ
ค่ะเอ่อทำไมถึงเลือกใช้ เอ็ม จี สี่ คะ
อ๋อเพราะว่าความประหยัดนะครับ
เน้นประหยัดนะคะ
ครับเน้นเน้นประหยัดครับ
ค่ะ แล้วได้ดูจากแบบที่อื่นมาไหมคะ หรือว่ามาเจาะใจที่นี่เลย
อืมตอนแรกก็ดูอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโปรโมชั่นมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ <laughs> มันไม่แรงเท่าไหร่
อ๋อถูก ถูกใจโปรโมชั่นของเรานะคะ
ครับผม
อันนี้พี่จี request มาเอ่อเป็น อ่าสปอยเลอร์หลังแท้ใช่ไหมคะแล้วก็ไฟท้าย
ครับใช่ครับ
อันนี้น้องออนจัดให้หมดเลยนะคะ
ครับผม
อ่าการบริการของเซลล์เป็นยังไงบ้างคะพี่จี
โอ้ดีมากเลยครับ
ค่ะ
แบบตอบถามอะไรตอบได้หมดเลย
โอเค
โอ้
งั้นน้องออนขอให้คุณพี่จีรับรถคันนี้เอ่อมีแต่โชคลาภเข้ามานะคะ
ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ